พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมลูกาบทที่หก สาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโต ต่อมาในวันสะบาโตหนึ่ง ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามทุ่งนา พวกสาวกของพระองค์เด็ดรวงข้าวขยี้ด้วยมือแล้วกิน พวกฟาริสีบางคนจึงกล่าวว่า ทำไมพวกท่านทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโต พระเยซูตรัสตอบเขาว่า พวกท่านไม่ได้อ่านเรื่องที่ดาวิดทำเมื่อหิวหรือ ทั้งตัวท่านและพรรคพวกด้วย ท่านเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า และรับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ ทั้งให้พรรคพวกด้วย ซึ่งบัญญัติห้ามใครรับประทานนอกจากพวกปุโรหิตเท่านั้น แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า บุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต ชายที่มือข้างหนึ่งลีบ ในวันสะบาโตอีกวันหนึ่ง ขณะพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาและสั่งสอน ที่นั่นมีชายคนหนึ่งมือขวาลีบ พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีก็คอยดูอยู่ว่า พระองค์จะทรงรักษาเขาในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของพวกเขา จึงตรัสกับคนมือลีบนั้นว่า จงลุกขึ้นออกมายืนข้างหน้า เขาก็ลุกขึ้นยืน แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราจะถามพวกท่านว่า ในวันสะบาโตนั้น ควรจะทำการดีหรือการร้าย ควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต พระองค์ทอดพระเนตรดูทุกคนโดยรอบ แล้วตรัสกับชายมือลีบคนนั้นว่า จงเหยียดมือออก เขาก็ทำตาม แล้วมือของเขาก็หายเป็นปกติ แต่คนเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเดือดดาล และปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับพระเยซู การทรงเลือกสาวกสิบสองคน ในเวลาต่อมา พระเยซูเสด็จไปที่ภูเขาเพื่อจะอธิษฐาน พระองค์ทรงอธิษฐานต่อพระเจ้าตลอดทั้งคืน พอถึงรุ่งเช้า พระองค์ทรงเรียกพวกสาวกมา แล้วทรงเลือกสาวกสิบสองคน ผู้ซึ่งพระองค์ทรงให้ชื่อว่าอัครทูต ได้แก่ ซิโมนที่พระองค์ทรงให้ชื่อว่าเปโตร อันดรูน้องชายของเปโตร ยากอบและยอห์น ฟิลิปและบาโทโลมิว มัทธิวและโทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซิโมนที่เรียกกันว่าเซโลเท ยูดาสบุตรของยากอบ และยูดาสอิสคาริโอต ผู้ซึ่งต่อมาทรยศพระองค์ การทรงปรนนิบัติมวลชน แล้วพระองค์กับอัครทูตสิบสองคนนั้น ก็ลงมายืนอยู่บนที่ราบแห่งหนึ่ง พร้อมกับสาวกคนอื่นๆ และมหาชนที่มาจากทั่วแคว้นยูเดีย กรุงเยรูซาเล็ม รวมทั้งเมืองไทระและเมืองไซดอน ซึ่งเป็นเมืองชายฝั่งทะเล เพื่อจะฟังพระองค์และให้พระองค์ทรงรักษาโรคของเขา บรรดาคนที่ต้องทนทุกข์เพราะผีโสโครก ก็ได้รับการรักษาให้หายด้วย ฝูงชนทั้งหมดต่างพยายามที่จะสัมผัสพระองค์ เพราะว่ามีฤทธิเดชซ่านออกจากพระองค์ และรักษาพวกเขาให้หายได้ทุกคน